สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ มาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 นะครับ กับผมนายพีระเดช ซุยกระเดือง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จังหวัดขอนแก่น ก่อนอื่นนะครับ เฮามาเบิ่งภาพแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวบริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นนะครับ ที่ก่อนหน้านี้นะครับ ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮา ก็เริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามื้ออื่นเช้านะครับ ก็เริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้น แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นได้ในตอนเช้าเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเรดาร์นะครับ เรดาร์ที่ใช้ตรวจสอบฝนมื้อนี้นะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮา เทิงเรดาร์ของจังหวัดขอนแก่น แล้วก็เรดาร์ของจังหวัดสกลนครนะครับ ก็บ่ได้พ้อกลุ่มฝนนะครับ กลุ่มฝนก็บ่ทันได้มีมานะครับ เนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงก็ยังคงปกคลุมอยู่ ก็เลยเฮ็ดให้ความชื้นน้อย ฝนก็เลยมีน้อยไปนำนะครับ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงมื้อนี้ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีอากาศเย็นนะครับ กับมีหมอกบางได้ในตอนเช้านะครับ ก็เนื่องจากว่าตัวบริเวณความกดอากาศสูงก็เริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ก็บ่ได้สูงนะครับ เนื่องจากว่ามีเป็นลมเย็นๆพัดเข้ามานะครับ อุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ก็อยู่ที่ 32 ถึง 33 องศาเซลเซียสเท่านั้นเองนะครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้านะครับ ก็มีอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นได้ในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดมื้ออื่นเช้าก็อยู่ที่ 20 ถึง 24 องศาเซลเซียสนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็บริเวณใดนะครับที่มีหมอกนะครับ โดยเฉพาะทางจังหวัดเลย ตามยอดเขายอดภูนะครับ บริเวณที่มีหมอกหนาก็ขอให้พี่น้องประชาชนใช้รถใช้ลาสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกด้วยความระมัดระวังนะครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่นะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน